แฮชแท็กมารยาท
แฮชแท็กมารยาทสวัสดี
สวัสดีค่ะทุกคน ที่หลงเข้ามาชมคลิปเราในวันนี้
ว่าไป
เออเรานะคะนิสิตจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ คณะอุตสาหกรรมบริการสาขาการโรงแรมและภัตตาคารภาคพิเศษค่ะ
คลิปนี้นะครับกลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงาน วิชาศาสตร์แห่งแผ่นดินที่มีหัวข้อที่ชื่อว่า
แฮชแท็กมารยา
แฮชแท็กมารยาทสวัสดีครับ
ท
กระผมนายณัฐนนท์ภักดีชื่อเล่นชื่อว่าน้ำหนาวครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวอริสราแก้วสว่างชื่อเล่นชื่ออลิสครับผม
อืม
ค่ะคลิปนี้นะคะ พวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องมารยาทนะคะ โดยเราจะแบ่งทั้งหมดเป็น 3 EP และนี่คือ EP แรกของเราที่เกี่ยวกับเรื่องมารยาทบนโต๊ะอาหารนั่นเองนะทุกคนอ่ะเรื่องมารยาทบนโต๊ะอาหารนะทุกคนก็น่าจะรู้แล้วเป็นเรื่องที่แบบว่า
อาหาร
basic
basic มากสำหรับทุกคนเลย
ใกล้ตัว แต่แล้วแหละแต่บางครั้งอ่ะ คือเรียกว่าไงนะการที่เราใช้ชีวิตประจำวันอ่ะ มันไม่ได้แบบ ยุ่งยากขนาดนั้นเออ
ใช่ มันไม่ได้ มันไม่ถึงขั้นว่าต้องเคร่งครัดเหมือนแบบพวกไปทำงาน
อลิสสมมตินะคะว่า ถ้าจุดจุดๆหนึ่งที่เราแบบมีนัดแบบคุยงานที่เราต้องไปอาหารที่แบบค่อนข้างมีระดับหรูหราไฮโซโก้เก๋อะไรต่างๆนานา
ใช่ อืม
เราจะทำยังไงให้เอ่อมารยาทบนโต๊ะอาหารนั้นอ่ะมันทำให้เราแบบดูดีขึ้นหรือ แบบว่าเข้ากับคนทุกในระดับนั้นอ่ะเออเข้าใจถูกปะเรามาพูดเรื่องประสบการณ์
ใช่ อืม อืม อ่ะ
ประสบการณ์หนาวเคยเป็นไหมคะแบบว่าตอนที่เราไปร้านอาหาร feel แบบร้านอาหารแล้วแบบ มีอะไรที่เรารู้สึกแบบขัดใจอะไรเงี้ยหนาวเป็นมาปะ
อ่า งั้นน้ำหนักขอไม่ยกตัวอย่างที่ร้านอาหารน้ำหนักขอยกตัวอย่างที่บ้าน <laughs> กับแม่ของน้ำหนาว
ใหญ่มากโอเค
อ่ะเวลาน้ำหนาวกินข้าวกับนางเนี้ย อยู่ที่บ้านอ่ะความอยู่บ้านอะเนาะความกินกับครอบครัวชิลๆไม่แบบ ไม่ต้องไม่เคร่งครัดอะก็คือกินข้าวแบบอ่ะทำกับข้าวมาก็กินอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่ว่า
อืม
แม่น้ำหนาวกินเนี่ยนางจะกินแบบ แล้วแล้วด้วยความที่เรานั่งอยู่ข้างๆอ่ะแล้วเรากินอยู่แล้วเราได้ยินเสียงไงแล้วแบบ
อืม
มันมันเออมันก็จะแบบ
จิกแม่แล้วหนึ่ง ว่าไปก็นั่นแหละ ก็เข้าใจแม่แม่เราก็ยังอยู่
เขาวางตัวถูกแหละวางตัวถูกเขาเรียกว่าวางตัวถูก
แม่เราก็ยังแบบ ใช้วางตัวถูกเออ
เออเอาไอ้จ๊อกแจ๊กกับเคี้ยวเสียงดังอะเป็นอะไรที่แบบ
ใช่มันเป็น อืม
กังวลใจรู้สึกว่าฟังทีไรก็รู้สึกแบบ <sighs> ฮ่าขัดใจเอาจริงว่าไม่ได้อยาก
ไม่ได้อยากรู้ว่าอาหารที่คุณกินอร่อยขนาดไหนไม่มันเป็น feel ไงพี่อลิมัน feel โอ้ยพี่อลิไม่ไป
ไม่แบบว่าใครแบบว่า
ยิ่งเราอยู่กับเพื่อนอ่ะ บางทีเพื่อนแบบว้าว
งงง่วงเหรอพูดมาตัวเองหรือเปล่า
เว้ย บ้าพี่นี่เราเป็นคนมีมารยาท
อื
ไม่หรอกแต่ก่อนเราก็อาจจะมีนิสัยแบบนี้เพราะว่าเรายังไม่เรียนรู้เรายังไม่ได้แบบเออ
ม เออมันก็มีบ้าง ใช่ คือมันเรียกว่าอาหารเป็นใกล้ตัวไง ในบางเรื่องเราแบบฮะ เราดูแล้วยังแบบ เฮ้ยจริงดิ มันเป็นเรื่องที่มันมันทำให้เรารู้สึกแบบมารยาทไม่ดีอย่างนี้หรอ คือมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวจนเรารู้สึกแบบว่าคาดไม่ถึงเออเกินคาดเราไปด้วยแหละ
เอ อ เอาแล้วประสบการณ์ของพี่อลิสล่ะคะ
อืม น่าจะเป็นเรื่องท่านั่ง
อ่ อ่าขอขอเออ
feel คนอีสานน่ะคน feel คนอีสานคนคือเข้าใจ feel คนเข้าคนแก่ปะที่เราแบบกินข้าวกับครอบครัวแล้วแบบคนแก่เขาชอบแบบนั่งยกขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กิน
อ่าแล้วด้วยความที่ว่าพี่ริดะเขาอ่าเขาเรียกว่าซึมซับมาตั้งแต่เด็กอืม
เออ เออตั้งแต่เด็กก็เห็นก็นั่งอย่างนี้ไม่เห็นจะแปลกแต่พอเรามาอยู่ในสังคมที่มันแบบกว้างขึ้น มาในที่ที่เออเรียกว่าไงทำให้เราแบบรู้ว่าเออสิ่งนั้นอ่ะ มันอาจจะไม่เหมาะสมเออแล้วจะทำไงให้เราแบบปรับตัวแล้วก็อยู่ในพื้นฐานสังคมที่เขาบอกว่ามันโอเคนั่นเองอืมเรามายกตัวอย่างไหมที่ที่เราไปหาข้อมูลมา
ใช่ ได้ อ่ะ
เป็นไหมคะ
เริ่มเลยพี่อลิศ
มา อย่างแรกนะคะ ไม่เคี้ยวอาหารทั้งที่ยังเปิดปากไอ้แจ๊บแจ๊บปะ
อืมใช่ที่เราพูดไปต้น
ใช่ไหม
ใช่
คลิปเลยแต่ถ้าไปอยู่ข้างนอกอะแบบไปกินข้าวกับครอบครัวคนอื่นเนี่ย
ไม่ได้นะคะอืมเสียบุคลิก
อืมมันจะแบบว่า ใช่เสียบุคลิกแล้ว
เขาบอกว่าถ้าหน้าตาหน้าหน้าตาหล่อยังไง คุณดูแบบว่าแต่งตัวดูดียังไง แต่คุณมาเคี้ยวอาหารเสียงดังอย่างเงี้ย หายหมด
มันก็ไม่โอ
มันก็ไม่โอเค
ไม่โอ ใช
เราต้องเรียนรู้ทีละนิด
่หายหมด
ใช่
มาค่ะ ข้อที่สองของเรานะคะ ไม่กินอาหารโดยความเร่งรีบก็ทีก็รีบ
ด้วยความเร่งรีบ
ก็รีบ
มา ได้ความที่
อ๋อหยอกหยอกโหโถไม่เป็นไรปรับตัวกันได้ มันไม่ได้เรื่องยากเนาะเรื่องเนี้ย
ตอบได้
ต่อไปสามนะคะ ไม่พูดใน <laughs> ในขณะที่อาหารเต็มปาก
ก็เหมือนเดิม basic อีกแล้ว
ก็ขอวางนิดนึง อาจจะมีเผลอมันก็ต้องบ้างเลยแบบว่าต้องตอบทั้งที่อาหารมันอยู่อย่างเงี้ยเออ
เออ ใช่รู้ว่าอยากเมาแต่ก็เคี้ยวอาหารให้หมดก่อน
ภาษามือไหม
ภาษามือ
ไม่ได้
บ้า
ภาษามือ
มันไม่ได้ feel พี่อลิสมันอ่ะ
โอ้ย
อ่ะถ้าอยู่กับเพื่อนเนี่ยมันก็อ่ะขอยกตัวอย่างของมันอ่ะเจอเหมือนกันนั่นแหละเป็นเองได้
เออ
อืมอืมอืมเหมือนอืมอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ มึงอันเนี้ยอร่อย
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
มันมีบ้าง ก็บอกแล้วว่ามันแบบ
มันอยู่กับมันอยู่กับเพื่อนแล้วมันได้ feel แต่ถ้าอยู่กับคนอื่นอ่ะมันไม่ได้
เออ เออ
แต่ถึงอยู่กับเพื่อนมันก็ไม่ได้เหมือนกันแต่เราก็เลือกที่จะทำ
ถ้ารู้แล้วก็อย่าลืมไปปรับใช้กันนะคะทุกคนต่อไป
อืม
ไม่ตักอาหารข้ามหัวคนอื่น
ก็
มาหามันอยู่ไกลมืออ่ะ
เออเออ
มันไม่ได้แบบมีโต๊ะม้วนแบบ
แต่ในร้านอาหารที่เราแบบม้วนโต๊ะที่แบบเออมันหมุนเอาเอาของที่อยากกินได้แต่มันเป็นโต๊ะแบบยาวกว้างแบบเนี้ย
อยู่ไกลอ่ะเออบางทีก็อาจจะมีบ้าง
เออ
เออ แต่ก็
มันก็ไม่เชิงข้ามหัวแต่มันข้ามแบบ
ข้ามข้ามไปฟัง
เออว่าไป
เออไม่เป็นไรหรอกเอาจริง
เออ
แต่ว่าถ้ารู้แล้วก็ปรับเนาะแบบว่าอาจจะแบบสะกิดคนข้างๆก็ได้ว่าเฮ้ยเธอ
เออ ให้ฝากเออฝากตักอะไรอย่างงี้หน่อย
ตักอันนี้เราไปไก่น่ากินจัง ขอไก่ชิ้นนึงเธอตักให้เราหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช้คำพูดอันนี้ไปไม่ควรที่จะข้ามไปเนาะอืมโอเค
อืม ไปข้อต่อไป
ไม่กินอาหารเนี่ยที่มันคำใหญ่ไปหรือว่าเอาอาหารไว้ในปากแล้วอมอ่ะทุกคนเคยเป็นปะอมข้าวอ่ะ
เออเป็นอืม
เอ้ยมัน
โอ้ยแต่แต่ว่าไปคำ
เฮ้ยเบื้องหลังสะดุ้งเบื้องหลังสะดุ้ง
เราว่าเรามีเพื่อนคนหนึ่งนะที่ทำอ่ะ
ไม่พี่อลิสแต่ความอาหารคำใหญ่ทุกคน get feel ปะถ้ามาได้อรรถรสอะ
เออมันได้โท
บางมันจะมีบางมันจะมีสิ่งของไม่มันเขาเรียกว่าอะไรอะขนมอาหารหรือขนมนี่เออที่มันต้องกินแบบมันต้องกินคำใหญ่เพื่อเพื่ออรรถรสอะอย่างเช่นแบบ
อาหารบางอย่างเออที่มันแบบ คำใหญ่ถึงจะได้เออ
อ่าใช่ที่มีสตรอเบอรี่ข้างในอะ
ไดฟุกุ สตรอเบอรี่เออต้องกินลูกๆแบบ โอ้โห
ถ้ากินถ้ากินแบบกัดอะไรเงี้ยมันจะแบบมันยังไม่ได้
งำ
feel ไงมันต้องกินแบบ
งำ
อ่ะแต่หรือถ้ามันแต่มันมีวิธีแก้นะถ้าแบบอยากกินคำใหญ่แต่กลัวเสียมารยาทป้องปาก ปึ๊บแล้วก็เคี้ยวจนกว่า
เอ้ยไม่ใช่
ป้องปากไปแล้วก็กินพยายามให้หมดแล้วก็ค่อยเอามือออกก็อืมก็ถือว่า
อืมสุภาพเรียบร้อยดูดีเฮ้ยดูมีสกุลชาติผู้ดีมาหนึ่งต่อไปนะคะ
อ่ะก็ อื ม อืมเกิน
ไม่เป่าอาหาร เพื่อให้อาหารเย็นลงเฮ้ย
ให้อย่าลง
ไม่ได้บ่อยจริง ไม่ติงนางแต่ว่า
ใช่ แต่คนแต่คนไทยทำบ่อยนะ
อืม แต่ว่าเท่าที่เราเรียนเนาะมันจะมีแบบว่า
มาหลักสูตรอ่าของภัตตาคารเราเนี่ยอาจารย์ได้สอนมาว่า ทางมารยาทสากลเนี่ย ถ้าสั่งของเอ้ยถ้าเป็นฝรั่งสั่งของร้อนเนี่ย คือเขาจะซดแบบร้อนๆหรือถ้าเป็นซุปเนี่ยเขาจะซดแบบร้อนเลย อะไรอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าเขาสั่งของร้อนเป็นประเภทอื่นเนี่ยเขาก็ไม่กินแบบเป่าหรืออะไรเงี้ยเขากินแบบร้อนๆใช่แต่เราก็อยากซดน้ำซุปไงเอออยากได้
บ้านเรามันเมืองร้อนด้วยหนึ่งแม่เออมันก็แบบ เออ
feel ซดน้ำซุปก็อ่ะ
มันอร่อย
มันปุ๊บแล้วก็บางคนก็เป่าแบบแรงเกิน
กระเด็นกระเด็นไปหาคนข้างๆ
กระเด็นกระเด็นอันนี้ก็
น้ำน้ำอะไรกันเป็น
อุ๊ยอุ๊ยไป
ไม่ถือช้อนส้อม
หรือม
ระหีว่างพูดคุยโทเอ้ย
เมื่อกี้เลยค่ะ เมื่อกี้เลย
ต่อหน้าต่อตา
อ่ะอันเนี้ยน้ำหนักขอยกตัวอย่างเพราะน้ำหนักก็ทำบ่อยเหมือนกัน อ่ะทุกคนเป็นเคยไหมเวลาเรากินข้าวอยู่เนี้ย เวลาเราจะกินน้ำเนี้ย เราอ่ะถ้าเป็นมารยาทที่แบบถูกต้องหรือมารยาทที่ดีเนี่ยจะวางก่อนแล้วค่อย แต่ความน้ำหนาว
หยิบไปเลยค่ะ ไม่ได้เรื่องว่ามักง่ายนะทุกคนมันเป็นแบบว่าพฤติกรรมที่เราแบบ ใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม
คือเราใช้บ่อยจนรู้สึกว่าเออมัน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 ผิดเหรอ มันไม่ถูกตามหลักของมารยาทอะไรอย่างนี้เหรอ
แต่พอมาศึกษาจริงๆอ่ะคือมันผิดไง
เออ ก็แบบก็รับรู้กันไป
อืม
ถ้ารู้ว่าผิดเราก็ปรับตัวเองได้
ก็
เอาจริงมันไม่ใช่เรื่องยาก
ไม่แต่ตอนที่ทำอ่ะจริง ๆก็รู้แล้วแหละเออมันน่าจะผิดแหละแต่ด้วยความที่ว่า มันมันไม่สามารถมันมันติดกับมือแล้วอ่ะมันมัน
เออ รวดเร็วรวดเร็วที่อันนี้ฉัน
เออโอเปร่าโอเปร่าเออ
ต่อไป
สำรวจพฤติกรรมของตนเองเมื่ออยู่บนโต๊ะอาหาร
ไงอะไม่รู้เรื่องคุกกี้คุกกี้คุกกี้
เออ อ่ะคือต้อง
เอา
คือเวลานั่งกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่าเราจะไม่ปล่อยให้ตัวเองแบบยังไงอะ
ลุกลี้ลุกลนแบบ feel แบบสบาย
อ่าแบบ feel อ่าใช่ feel แบบนั้น อ่ะคือแบบกินข้าวอยู่ดีก็แบบอยู่ดีก็อืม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 เงี้ยคือไม่ได้
อืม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 เอา ก็เมื่อกี้เล่นโทรศัพท์อยู่เหมือนกันแบบ
อืม
ดนตรีอยู่ในหัวใจ
อ่ะแต่มารยาทอย่างหนึ่งของบนโต๊ะอาหารก็คือห้ามเล่นโทรศัพท์ขณะกินข้าวนะ
แล้วแต่คนแต่ว่านั่นแหละสุดท้ายแล้วมันคือไม่
อืมมันแล้วแต่คนเหมือนกัน มารยาท
มันไม่ถูกไม่ควรมันเป็นเรื่องของมารยาทอ่ะรู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนกันไปไม่ใช่เรื่องยาก
ใช่
เราทำได้เอาจริง
อืม
ต่อไปนะคะ ไม่ผลักจานอาหารของตัวเอง ไม่ผลักจานของตัวเองนะคะ ไปด้านที่แบบว่าตอนที่เราอิ่มแล้วเราผลักจานทิ้งนะทุกคน
เฮ้ยเป็นบ่อยทุกคนเลย
อันนี้โอ้โหแทบทุกคนเอาจริง อันนี้ฉันก็เป็นน้ำหนักก็เป็นฉันเห็นบ่อย ฉันยกให้เธอเลย
อลิส พี่อลิสเมาเวอร์นะ
ไม่เว้ย คือตอนเราอิ่มอะเราเหมือนเรากินเร็วใช่แล้วแบบคนอื่นยังกินไม่หมด
แล้วทุกคนยังยังอันนี้อยู่
เออแล้วก็แบบพักจานออก ข้อต่อไปเขาจงอยู่ในท่านั่งที่เหมาะสมในการรับประทานอาหาร เออไอที่เราเกริ่นไปตอนแรกไงที่ลิศบอกตอนแรก
อ่า เกิดมาตอนแรกของพี่อลิสทางการแบบร้านอาหารหรูหราแน่นอนว่า
เออ ไม่หรอกเว้ยเอาจริงๆอะเรานั่งบนโต๊ะไม่มีใครยกขาขึ้นมา หรือมี
มันก็แล้วแต่คนนะมีเบื้องหลังค่ะมีเบื้องหลังยกมือค่ะ
เอออาจจะแล้วแต่คน เบื้องหลังยกมือทุกคนพื้นที่ร้านอาหาร เออ ก็คนที่จะแบบเนาะรู้ว่ามันไม่ถูกก็อย่าไปทำกันนะคะ
ใช่
ทุกคน
อืม มา
ข้อต่อไป
ไม่แคะฟันหรือใช้ไม้จิ้มฟันบนโต๊ะอาหาร
แต่เนาะ
อืม
ตอนแท้อะ
พยายามป้องปากพยายามป้องปากไว้
ป้องนิดนึงเออ ไปในแบบพื้นที่ที่มันแบบแบบส่วนตัวไม่แบบไม่ให้คนเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
หรือแบบว่า feel แบบพริกติดไฟเคยเป็นปะ
เก็ตค่ะ
เออ ถ้าเป็นเพื่อนเราอะสะกิดหน่อยสะกิดหน่อยเฮ้ยเธอมึงพริกติดฟันผักชีผักชีฟันหน้าเลยมึง <laughs> โอ้ยแต่ว่าถ้าโต๊ะข้างหน้าโต๊ะข้างๆไปสะกิดเขาเธอพริกติดฟันอะไม่ได้นะ
อันนี้เสียหน้า
เราจะโดนสวน
อันนี้เอ
อันนี้ อันนี้เสียหน้านะ
อันนี้ให้ดีคือแบบบอกบอกแบบแบบแบบเพื่อนเขาก็ได้เอาคนรู้จักเขาอะบอกเขาไปก็ได้ จริง อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งเนาะที่แบบเกี่ยวกันอะมันติดฟันอะไรติดฟันอะก็
มันเป็นเรื่องปกติที่อาหารมันจะติดฟันก็พยายามพยายามแบบใช้ลิ้น
อืม มีใครที่ อืมลิ้นมันก็กระจกใครพกกระจกพกโทรศัพท์ขึ้นมานิดนึงดูหน่อยว่าเออติดหรือเปล่า
แต่ก็ไม่ใช่ว่ายี่แบบกลางโต๊ะนะ
แบบว่าอี น่ากลัว
เออ
ไม่ใช่ร้านหมอฟันนะ
มาถึงข้อสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือไม่เสยผม
ส่วนใหญ่ อ่ะ
ก็นะก็ขอนิดนึงเถอะมันก็คำคล้ายๆกันน่ะโห
ทำ
อ่า
น้ำหนัก
เขาเรียกว่าอะไรทำให้เรา
แต่อ่ะ
ด้วยความเราเป็นผู้หญิง
ความเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงเป็นบ่อยมาก เสยผมแบบ
คือด้วยความที่ว่าอ่ะถ้ากินข้าวเนี่ยอยู่ดีผมมาปิดปากเนี่ยมันก็ต้องแบบ
เออเสยผมคือเราแบบว่าเรียกว่า
มันก็ต้องแบบ อืม
เราไม่ได้แบบพกแบบยางมัดผมไปแบบทุกที่ไงเราจะกินไงรูปผมกินก็กินเหรอ มันก็ไม่ได้มันรู้สึกแบบเทอะทะ
จะจะจับจะจับผมแล้วก็กินก่อน
เทอะทะมันเทอะทะเออมันยาวไปก็แบบว่าบางทีเราไม่มีแบบยางมัดผมที่เราแบบใช้ไงเราจะทำ
บางคนผมข้างหน้ามันยาวอ่ะ
อืม
ยังไงอะทีเนี้ย ถ้าไม่มี
เป็นผมหน้าอย่างเงี้ยใช่ไหมก็พยายามทัดทัดอ่ะ
หนีบ เออทาทูโอเค
อืม แล้วเวลาก้มแล้วเวลาก้มกินข้าวก็ไม่ต้องก้มเยอะเกินมันงั้นผมมันจะโป๊ะ
ไม่หรอก กลมเยอะเออ โบะไม่หรอกที่ขอว่าไม่ให้ใส่ผมคือกลัวแบบ
อืม
ไอผมเรามันร่วงไงเออผมแบบร่วงเข้าจานอาหารมันทำให้รู้สึกแบบ
เศษเศษผมอืม
fail กับการเออ
เสียมารยาทอีก
fail กับการกินอาหารนี่ผมไผ่เนี่ยอุ้ย
อุ้ย
ผมใครเนี่ย
เอ้ย คนบ้านใดนี้ คนบ้านใดนี้
โดนแซว
อ่ะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับอ่ามารยาทบนโต๊ะอาหารที่เราได้ research กันมาก็
คร่าวๆมันมีเยอะกว่านี้เอาจริงเยอะกว่านี้
ใช่มันมีมากกว่านี้อีกจากหลายสถาบันแล้วก็จากหลายเว็บไซต์ที่เราอันนี้
ใช่ ถ้าทุกคนอยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถ
ไป search หา
search หาใน Google
Google ก็สำหรับคนที่รับฟังรับเอ้ยรับรับชมคลิปนี้ก็ถ้าหากคิดว่ามีพฤติกรรมไหนที่แบบว่าอ่ะ
เพิ่มเติมจากเออ
อ่ะเพิ่มเติมจากเราก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย แล้วก็
อะไรต่อ
เอาจริง ๆ ก็
ก็คิดนะอยากให้ทุกคนแบบกลับไปคิดทบทวนว่าแบบเอออะไรอย่างนี้ไปคิดกับตัวเองว่าแบบเออมารยาทอะไรบนโต๊ะอาหารอะไรอย่างนี้ ทำแบบนี้หรือเปล่า เอ๊ะ มันถูกหรือเปล่ายังไง
ใช่ ลองไปปรับเปลี่ยนกันดู
ที่จริงจุดประสงค์คลิปเนี้ยเราอยากให้ทุกคนเนี่ยได้กลับไปคิดกับตัวเอง แล้วก็ถ้าแบบว่าเป็นไปได้ก็อยากให้ไปแชร์ความรู้คนอื่นอะไรอย่างนี้
อืม สังคมเรามันต้องแบบกว้างไปเรื่อยๆ เราเติบโตไปเรื่อยๆทุกคน สังคมเราก็กว้างขึ้นใช่ไหมนั่นแหละก็เป็นอะไรที่มันใกล้ตัวแต่ว่ารู้ไว้อะเรียกว่าดีกว่า
อืม ใช่
รู้ไว้ดีกว่า โอเค ยังไง
ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็
นะคะ
EP หน้าจะเป็นยังไงก็
ฝาก ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เรามีทั้งหมดสาม
อืม
EP นะทุกคนอันนี้ EP แรก
ก็
เราสองคนก็
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า ก็ขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่พีหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
แฮชแท็กมารยาท
แฮชแท็กมารยาท